เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sd Gundam Eternal นะครับผมวันนี้มาพูดเรื่องอะไร วันนี้มาพูดเรื่อง พี วี พี วันที่ ยี่สิบสาม นี้มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเอาระบบทุกอย่างมาให้ดูนะครับ แล้วก็หุ่นอะไรที่ปั้นแล้วตอนนี้ได้เปรียบบ้าง แต่ว่าหมีเคยทำคลิปไปแล้วว่าหุ่นตัวไหนที่ปั้นแล้ว พี วี พี แบบละเอียดยิบเลยนะ จะอยู่ใต้คอมเมนต์ อันนี้เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆ แล้วก็มีในส่วนถ้าเราจะปั้น เอ็ก พี นักบินตอนนี้ทำยังไงถึงไวสุดนะครับ อันนี้หมีก็พยายามลองหาวิธีแล้ว เพราะว่าอยากจะปั้น เอส เอส อาร์ ให้ครบ สิบ ตัวอยู่ ใช้เวลานะครับ เดี๋ยวเอา เอ็ก พี เอ่อเอาเรื่อง พี วี พี ก่อนแล้วกัน เพราะว่า ยี่สิบสาม นี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก นะ เหลืออีกกี่วันวันนี้เจ็ดวัน ตอนนี้เล่น Seven Knights เพลินมาก <laughs> เหมือนโดนดูดเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเลยครับ พี วี พี วันนี้ ยี่สิบสาม นี้ซีซั่นศูนย์ ตอนนี้ซีซั่นศูนย์เขายังไม่ได้ประกาศว่ามี tag อะไรนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นซีซั่นหนึ่งก็อาจจะแบบมี tag ที่ได้เปรียบอะไรแบบนี้ ถ้าขึ้น tag มาเราก็ไปลง tag ให้ถูกครับ มันได้ status เพิ่มก็จะได้เปรียบนะครับ นี่ได้เหรียญต่างๆนะครับ เราสามารถเอาเหรียญ Master League ทั้งเงินทั้งทองเอาไปแลก ยู แอล ที แล้วก็ เอส พี ด้วยได้นะครับ นี่ถ้า สองหมื่น พี ที สองหมื่น พี ที ก็จะได้ได้ของรางวัลต่างๆมากมายนะครับ รวมถึงเพชรฟ้าก็เป็นอะไรที่ทุกคนควรต้องเล่นนะครับ ได้มากได้น้อยแค่ไหนก็เล่นไปเถอะครับ อย่างน้อยก็เป็นฟ้าหมีก็ไม่ได้เน้นอะไรไอไอตรงนี้มากมายนะ ขอให้แบบเออได้ของมาก็โอเคครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการเริ่ม turn คิดจากค่าอะไร คิดจากค่า เอ็ม โอ บี ครับผม and Legion อ่ะเราก็ลองเปิดดูหุ่นแล้วได้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ แอล โอ บี นี่หนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนค่านักบิน ค่านักบินก็จะเป็นในส่วนค่า Legion นะครับ เขาจะเอามาคิดรวมกัน เนี่ยเห็นนะ เขาจะคิดรวมกันครับว่าตัวไหนเนี่ยที่รวมเยอะสุดแล้วก็จะได้ turn ก่อนเลยก็คือ turn อยู่ข้างบนอย่างตามรูปนะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเอาคลิปให้ดูแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดไปด้วยแล้วกันขณะที่เพื่อนๆดูนะครับ การจำลองการต่อสู้ Master League มีกฎเกณฑ์แตกต่างจากการต่อสู้ปกติ การเปลี่ยนแปลงมีดังนี้ลำดับการดำเนินจากหน่วยเคลื่อนที่ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็การต่อสู้จบลงได้แค่ ห้า turn เท่านั้น มีคนถามบอกว่าถ้าเกิดสมมติเราเล่นทีมอุดเยอะๆ แล้วเขายิงเราไม่ตาย มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องลองครับ เห็นไหม ก็อยู่ที่ว่าค่า เอ็ม โอ บี ครับ แล้วก็ค่า Legion ใครรวมเยอะสุดก็จะอยู่ตรงขวาบน ก็มีก็จะมีโอกาสได้เริ่มก่อน เพราะนั้นถ้าเกิดเราใครคือจริงๆสองค่านี้เมื่อก่อนไม่เคยมีคนพูดถึงใช่ไหมใน พี วี พี นี้ตรงนี้ก็จะมีส่วนบทบาทสำคัญนะครับ ก็อาจจะต้องจัดหุ่นจากนักบิน อ่ะโอเคครับ ต่อไปเป็นเรื่องอะไรต่อก็ หุ่นที่ควรจะทำใช่ไหมหรือว่า tag ที่ควรจะต้องได้เปรียบที่สุดในซีซั่นนี้ก็ไม่มีใครพูดไม่ได้ครับว่าซีซั่นนี้ tag อะไรได้เปรียบก็คือยานแม่รักนั่นเองกับยานแม่ทีฟ้านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันก็คือ one shot killer ตอนนี้มันก็คือโกงที่สุดแล้ว เพราะว่ามีคุณเอ่ออย่างสไตฟิดอมนะครับผมที่คีระยามาโตะถั่วแตกนะครับ แล้วก็พี่จัสติกนะครับ แล้วก็ของผมมันไม่มีคำว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนนะครับ เอ่อเหมือนเป็น patch ใหม่มันคืออะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมีไปตอบขออภัยนะครับ แล้วก็มีในส่วนกระด้ามแอเรียรีบิวตัวนี้ก็ยิงแรงมากใน เอ อาร์ ที่ทำฟรียิงทีแบบเป็นแสนนะซาซาบี้เอกโอโหซึ่งตอนนี้เป็นหุ่นเอ่อต้องเรียกว่า เก่งที่สุดใน patch นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปให้ดูทีมของหมีนะ แล้วเดี๋ยวจะบอกบอกว่าตอนนี้เราควรจะทำทีมไหนเอาไปเล่นด้วยนะครับ ก็จะได้เปรียบค่อนข้างมากสำหรับผู้เล่นที่เชื่อเถอะเจอแน่นอนไซฟิดอมกับ <laughs> tag one shot เนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อหมีได้เลย Oh no หมีไปใส่หุ่นไอ้นี่มาว่ะ ขอขออภัยนะครับหมีไปใส่หุ่นฟาร์มมา ทุก tag เลยมั้งเนี่ย <laughs> ว่าละ เออเดี๋ยวนะ โอ้โห จัดสดเลยใช่ไหมอ่ะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้หมีก็ไม่ได้ฟาร์มอีเวนต์แล้ว อี เอ็กซ์ พี มันเหลือมากเลย ตอนนี้หมีเน้น เอ่อ อี เอ็กซ์ พี นักบินนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดแล้วก็พูดไปด้วยเลยแล้วกันเนาะอ๋อ ถ้าเกิดหมีลงนะหมีลงสองทีม ตอนนี้หมีเคยบอกวิธีแล้ว บอกบอกทีมไปเรียบร้อยแล้วเผื่อใครแบบเออจะมาทำตามก็ได้นะครับ จัดไป เอ่อแอเรียลแอเรียลเลยครับแอเรียลรีบิวอันนี้แหละรถ def ของจริง ของจริงไม่จัง ชาอัลเดเบิลชาผู้นี้จะปกครองโลกใบนี้เองไม่ใช่แล้ว พี่ชาเราเออไม่ครับ นี่คือคอม คอมเพนที่น่าจะโกงที่สุดต้นๆของเกมแล้วนะนะเออ อ่า ซอสบี้โอเคหาชาตั้งนาน คือเราสามารถจัดสอง tag ได้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยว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 เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีลองจัดสอง tag ให้แล้วเพื่อนๆลองไปคิดภาพเอาเองแล้วกัน เราสามารถลงแทงได้สองตัวใช่ไหมครับ ก็จะมีในส่วนไซโกโลตอนนี้ที่เป็นแทงที่ทำฟรีแต่ว่าโคตรเก่ง เรียกได้ว่าคุณทรัพย์ไม่ต้องเสียเยอะเลยครับ แต่ว่าในส่วนความคิดของหมีตอนนี้คือ เอ่ อ ไฮเปอร์เลียนตอนนี้จะเก่งสุดแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีงบทำนะล้านล้านกับสามล้านถ้าทำสุดแต่เก่งมันมีท่าเอ่อโกงที่สุดในเกมมีท่าเดียวเลยก็คือโจมเอ่อการโจมตีระยะไกลถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้กัน beam นะกันทุกอย่างที่เป็นระยะไกล เพราะนั้นหุ่นตอนนี้อย่างไซส์ฟรีดอมตัวอะไรก็แล้วแต่มันยิงไกลหมดเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นไฮเปอร์เลียนน่าจะเป็นตัวที่ถูกที่สุดในเกมอันนี้เราพูดถึงถ้าทำเอ่อ มีงบประมาณถึงสี่ล้านนะทำจัดเต็มได้เก่งครับแต่อย่างที่บอกถ้าไซโกโลก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยก็สำหรับผู้เล่นใหม่หมีว่าดีเออถ้าหมีลงใช่ไหม มันลงได้แค่ห้าตัวใช่ไหมก็เออจริงๆต้องเลือกแอเรียลกับแอเรียลกับไซฟรีดอมเอแอเรียลกับฟรีไอฟรีดอมแต่ฟรีดอมมันยิง map ได้อะมันสามารถพลิกเกมได้ครับ อืมมันดีทั้งคู่อ่ะสองตัวเนี้ย sup อ่ะ ซาซาบี้ก็ดีโหย <laughs> อันนี้เกิดอาการรักพี่เสียดายน้องแล้วใช่ไหมเอาหมีเอาแอเรียลออกแล้วกันพอดีหมีว่าฟรีดอมมันมีท่า map มันพลิกเกมได้แต่มันดีทั้งคู่อันนี้หมีไม่ได้บอกแอเรียลไม่ดีนะสามารถเลือกได้เลยครับตามใจฉัน เออ ถ้าหมีถ้าหมีทำทีมใช่ไหมเผื่อใครจะทำทำตามได้ครับ ทีนี้แหละ <laughs> หน้าเดิมๆเหมือนกัน <laughs> ขำเลยนะ นี่เลยครับทีมตัวที่หมีจะทำ อ๋อให้ไปเล่นหมีใส่ไว้ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าถ้าเป็นหมีใช่ไหมอัสลันมันแทงรอบเดียวหมีว่าถ้าเราเอามาเป็นแทงเอามูโรเลก็ได้ครับแทงสองรอบนี่มี buff หลบด้วยฟิงฟิงฟิง ไซโกโลครับ แทงตัวอื่นก็ได้นะเดี๋ยวจะแนะนำนะครับถ้าเกิดไม่ทำนะ เออ นี่ก็ได้ครับอันนี้คนนี้ก็ได้ครับเจ้าออกัสนะ เนี่ยแหละครับที่หมีว่าน่าจะเป็นทีมที่ perfect ที่สุดสำหรับหมีแต่ว่าเออ ไมสิกฮีโร่อยากเทพไวๆขออภัยนะ กลุ่มมีเยอะมากคือบางทีหมีอยากปิดนะแต่คือบางทีเขาแจ้งเตือนขึ้นมาบางทีแบบมันมีลงตีวอตีอะไรอย่างเงี้ยหมีลืมไงหมีก็เลยต้องเปิดเตือนนะครับ อาจจะขึ้นมารบกวนเพื่อนๆสักนิดนึงไม่ว่ากันเพื่อนๆเลือกเลยระหว่างฟรีดอมกับแอเรียลลองเลือกเอาตัวไหนก็ได้ครับมันเก่งทั้งคู่อะแล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้าเป็นหมีหมีเล่นทีมนี้แหละอันนี้แหละคือที่หมีคิดไว้ทีมนี้แหละที่หมีว่าน่าจะหยุดวงการ พี วี พี กระจุยเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีแทงที่รับตีนสอง damage เลยครับสองรอบเลยเอ๊ะเอาบูโรมาสองรอบบอกว่าลืม ขออภัยครับ มีหลบ เอาโมโลไม่สองรอบนี่หว่ารอบเดียว เออเอาโมโลรอบเดียวนะครับ ยู ซี ขับหุ่น ยู ซี บวกเดฟมันถึกมากเลยนะ เออ หมีมีตัวตัวทำแค่นี้แหละ แกนดั้มขาวของชาไม่อยู่ใน tag one shot ใช่ไหม ไม่อยู่ใน tag one shot นะครับ ตัวอื่นกันบีมก็เนี่ยถ้าเกิดสมมติไอ้สองตัวนี้เราไม่มีก็เป็นไซโคแกนดั้มก็ได้กับมันท่าแต่ว่า เอาใน tag ดีกว่าครับใน tag และ status เยอะกว่า ยังไงก็ได้เปรียบกว่า เอาอีกตัวหนึ่งแท้งอีกตัวหนึ่งหนึ่งจุดห้าแท้ง damage ล้นๆเลยครับตัวนี้ แต่แท้งเราจะเอา damage ไปทำไมใช่ไหมเอาตายยากๆไปดีกว่าเหรอมีพูดถูกวะ ถ้าไม่มีจริงๆก็ตัวนี้ก็ได้ครับเรดแอทเทก็ใส่ใส่ได้ อืม กันดั้มขาวไปไหนวะตีตาทัวร์อยู่ช่วงนี้ทำหลายเกมมึน มึนจริงไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยแป๊บนึงนะ น่าจะเลยมาแล้ว กันดั้มขาวจีควักก็หายไปไหนวะ อ๋อนี่ครับเห็นนะจีควักมันกันดั้มเอ่อขาวของชานี่มันไอ้นี่ครับมันไม่อยู่ใน tag one shot นะ อ่ะสรุปถ้าเกิดเป็นหมีเล่นหมีเล่นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นหมีหมีเล่นนะ อ่า แทงถ้าเกิดมี ยู อาร์ รับสองเท้าจะดีมากเลย ถ้าชาได้รอบเดียวไม่มีไม่มีตัวไหนรับได้อีกสองรอบเอาแค่นี้ครับแค่นี้ก็เล่นได้แล้วสบายๆ อันนี้ทีมหมีนะอันนี้คือแค่หมีแนะนำแต่ว่าเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันครับว่าเออเราอยากจะเล่น เราอยากจะปรับเปลี่ยนไหนเพราะว่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมเออ หรือว่าเจ้ายานแม่รักก็ได้นะครับยานแม่รักก็ได้แล้วแต่เลย คงมีศูนย์ดาวไงก็ status มันพอๆกับทีฟ้าหนึ่งดาวก็เลยไม่ต่างกันประมาณนี้นะครับ ไฮเปอร์เลียนค่าตัวสูงนะแต่คือหมีบอกได้เลยว่าคุ้มครับมันเก่งมันมีเอ่อ tag ที่กันพวกซีดตีพวกซีดแรงด้วยแล้วก็ มี skill ที่เด็ดมันอะหมีมองว่าเป็นการโจมตีระยะไกลถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใครยิงมาก็เบาอ่ะเออ นั่นแหละแค่นี้แหละครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นในส่วนอะไรต่อการฟาร์ม เอ็ก พี นักบินใช่ไหม ฟาร์ม เอ็ก พี นักบินอันนี้หมีลองแล้วครับฟาร์มในกิจกรรมไม่คุ้มเลยเคยลองไปกดทีอ่ะหกรอบต่อวันใช่ไหมมันได้ เอ็ก พี นักบินประมาณสิบแปดนะครับน้อยมากการฟาร์ม เอ็ก พี นักบินของหมีหมีก็เลยมาฟาร์มที่นี่ครับโหมด hard ทั่วๆไปเลย อ่ะเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ อย่างน้อยมันก็คุ้มกว่ากิจกรรมอ่ะอ่ะ อันนี้เสียสามสิบครับแต่ว่าเห็นไหมได้ เอ็ก พี นักบินถึงเก้า หมีก็เลยคิดว่าตอนนี้ถ้าหมีจะเอา เอ็ก พี นักบินหมีก็จะกดไถ hard ให้หมดเลยครับเพราะว่า เอ็ก พี หุ่นตอนนี้หมีล้นมากเพราะว่าหมีทำแทบหมีหมีทำครบแทบทุกตัวแล้วอะเออหมีก็เลยแบบ ตอนนี้ปัญหาของหมี เอ็ก พี นักบินมากกว่าอยากจะทำ challenge สุดท้ายแล้วไง เอส เอส อาร์ ผ่าน เหลือสุดท้ายแล้วแต่ยังไม่พอนะครับอ่ะก็ก็ประมาณนี้แหละอ่ะหมีหมดเรียบร้อยแล้ว อ๋ออีกวิธีการปั๊ม Exp นักบินก็คือเอาเงินซื้อได้นะครับ เอ๊ะวันนี้เขาแจกของด้วยเหรอ แจกมาได้ครับ โอ้โห แจก แจกเยอะมากเลยอะใครแจกไปเนี่ย ตีตายเลยนี่
いい感じですね。この調子で頑張りましょう。
อ๋อได้พี่ ครับ ขอบคุณครับ ได้ตั้งสามสิบโอ้ดีใจมากเลยครับ ตื่นเต้น very good so good อีกวิธีนึงก็คือซื้อ Exp นักบินใน shop ครับ แต่ก็ต้องใช้เงิน ซึ่งตอนนี้ถ้าจะทำให้เปเลียนก็ไม่แนะนำครับ ให้เก็บเงินอย่างเดียวเลย ก็คงมีน่าจะแปดวันน่าจะพอทัน ถ้าเกิดหมีไม่ได้ใช้เอาเงินไปทำอะไรนะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ อันนี้รวบรวมไกด์ทุกอย่างแล้วสำหรับการอัพ Exp นักบินนะครับ แล้วก็เออเป็นในส่วนกิจกรรม พี วี พี แล้วก็ตอนนี้มันยังไม่มี tag ออกมาก็จริงครับ แต่ว่า tag ที่คนที่นิยมที่สุดตอนนี้หมีว่า One Shot Killer แน่นอน เพราะว่าเออมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าไงนะ มันเป็นอะไรที่โหดที่สุดแล้วใน patch เราพูดถึง patch ตอนนี้ไง ถ้า patch ตอนนี้จริงครับ patch ตอนนี้ใช่ patch ตอนนี้คือแบบสุดโต่ง อันนี้ทีมหมีนะเผื่อใครจะเอาไปจัดทีม พี วี พี ก็ได้ครับไม่แล้วประกันเลย ต่อไปจะเจอหุ่นห้าตัวเนี้ยรัวๆเลยหมีว่าเออทำไมถึงเล่นทีมนี้ใช่ไหมบอกว่าเอ่อตัวโจมตีเป็นไตฟรีดอมกับซาซาบี้เนี่ยมันยิงไกลครับ มันไม่ได้เข้าแบบไประยะประชิดมาก โอกาสตายน้อยครับ แล้วก็เรามีไฮเปอร์เลียนกับเจ้าเอ่อสโกโลแกนดัมเนี่ยมันช่วยเราแทงโคตรดี ถ้านักบินเรากันได้สอง turn นะโอ้โหโอกาสตายยาก เพราะไอ้สองตัวนี้มันอยู่ไกลใช่ไหมส่วนฟรีดอมเนี่ยบางทีเขาอาจจะฉลาดก็ได้ยิง map เป็น หรือไม่อาจจะเดินเข้าไปยิงตายตัวนึงเอา map ยัดหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าถ้าเกิดไม่มีฟรีดอมก็แอเรียแอเรียลก็ได้ครับ ก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยก็ยิงลบ def ไปอ่ะไอ้พวก tank tank def นาๆจะได้ลดเยอะๆเออแล้วก็ยิงตายอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะขอให้คนเล่นเกม Sd Gundam อย่างมีความสุขนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ